なんかちっちゃくなったかも、しょうちゃん。
美味しい。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Japan Simple Life นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็น1วันสั้นๆ ในการใช้ชีวิตที่เมืองหิมะค่ะ ปีนี้นะคะ หิมะมาช้ากว่าที่คิดนะคะ แต่พอมาทีนึงเนี่ยโห ตกหนักสุดๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นชีวิตประจำวันของคนแถวนี้ค่ะ จะต้องนำหิมะออกจากรถทุกเช้าแบบนี้ก่อนไปทำงานนะคะ
おはよう。
おはよ
そらおはよう。
起きないじゃん、しょっちゃん。
そら。
散歩はそら。散歩。散歩だよ。
待ってね、そら。よいしょ。どう？よし。よし、そら、行こっか。待って、そら。
う。ノルン。
うん？
ノルン。
何ノルンって。
忘れたのが。
しょうちゃんじゃん。
นี่ค่ะ หลังจากที่เรามี happening กันนิดหน่อยนะคะ ในที่สุดก็ได้เวลาออกไปเดินเล่นยามเช้าวันนี้แล้วค่ะ เจ้าโซระเป็นหมาที่ชอบหิมะมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบขนาดนี้ค่ะ
ございます。
ตามธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นนะคะ ตอนเช้าเจอกันถึงจะไม่รู้จักกันเราก็จะทักทายกันค่ะ และนี่ก็เป็นคุณลุงนะคะที่กำลังนำเครื่องละลายหิมะนะคะ พยายามที่จะละลายตรงทางเดินให้ทุกคนเดินทางได้สะดวกค่ะ สำหรับเส้นทางในการพาเจ้าโซระไปเดินเล่นในแต่ละวันนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ใน1วันนะคะ จะมี1ครั้งที่โนจะพาเจ้าโซระนะคะ มาไหว้เทพเจ้าที่ศาลเจ้าใกล้ๆบ้านค่ะ โดยปกตินะคะ ก่อนที่จะเข้าไปโนก็จะล้างมือก่อนนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ที่มีโควิดระบาดนะคะ ทางศาลเจ้าก็ปิดไม่ให้ล้างนะคะ แล้วก็ถ้าหิมะตกแบบนี้เนี่ย ก็คงไม่ล้างเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนาวมากๆเลยนะคะ ตามเมืองหิมะนะคะ ก็มักจะเห็นยุกิจุรินะคะ ซึ่งเป็นการนำเส้นเชือกมาขึงให้ตึงจากยอดของต้นไม้นะคะ มายังพื้นดินเพื่อป้องกันต้นไม้จากหิมะนะคะ ที่ค่อนข้างหนักนั่นเองค่ะ ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวโนจะแวะเซเว่นนิดหน่อยนะคะ เพื่อไปซื้อขนมที่กำลังยอดฮิตในซีรีส์ญี่ปุ่นค่ะ
おー、タイ料理じゃん。これあれいつも普通屋台で置いてるやつ。
そうだね。
え
ムーピンっていうの。ムーピン。
あの10バーツぐらいのやつ。
15バーツぐらい。
これが日本で食えんのかよ。
そうです。
懐かしい。い
<laughs>
ただきます。
はーい。เวอร์เวอร์เวอร์
อร่อยมาก
อืม
จริงๆ
อืม
หอมนะเนี่ย
日本のさ、豚とはどう違う？
焼き鳥っぽい味かな。
へえ。
焼き鳥のタレで豚肉を味付けたみたいな感じ。屋台あるじゃん。
うん。うん。
屋台とか車の龍宝っていう焼き鳥屋さん。
うんうん。
あれのニンニクすごいバージョンの味する。
ああ。
で、豚はこう柔らかくてグニグニしてて美味しい。うん。
うん。
วันก่อนนะคะ โนได้นำพริกกากหมูมาจากพี่คนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นพอดีนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาโรยข้าวนะคะ เพราะโดยปกติโชเฮจะชอบใส่ผงโรยข้าวญี่ปุ่นนะคะ ทานเป็นประจำเลยค่ะ
じゃがいもみたい見た目。
ね。
うん。日本のふりかけと違って
うん。
味濃くなくて
うん。
ちょっとピリッとして。
好き。
うん。
サラダとかにもかけても美味しいもんね。
うん。
うん、でもね、これ食べ慣れないと思う、日本人。
え、そうなの？
うん。
なんで？
これじゃがいものドライ？
違う、豚肉のドライ。
え、これ豚肉なの？
うん。翔平たまらい。
え、映画のリザーブだよ。
うーん。何の映画？
鬼滅の刃。
うん。
別に見なくていいかなと思ってたけど、
うん。
周りが騒ぎ立てるから、
<laughs>
のんちゃんを連れて行ってきます。
はい。
ถึงเวลานะคะที่โชเฮกำลังจะไปทำงานแล้วค่ะ
Working ね、 working。え
ウォーキング。
ワーク。
ワーク。
うん。
はい。頑張ってね。
うん。
ไปได้แล้ว
おい。じゃあな。
バイバイ。
どうよ。
ช่วงไหนนะคะที่ร้านดอกไม้ยุ่งมากๆโนก็จะออกไปทำงานพร้อมโชเฮค่ะแต่ว่าถ้าปกติแล้วค่ะโนก็จะนั่งหาบทความนะคะเขียนเนื้อหาต่างๆลงเว็บไซต์ลงเพจตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะโนก็พาเจ้าโซระไปเดินเล่นตอนกลางวันนะคะแล้วก็พอดีว่าแบตหมดนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายมาฝากกันค่ะแล้วตอนนี้โนก็กำลังตัดต่อคลิปวิดีโออยู่นั่นเองค่ะ บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะรู้สึกแอบง่วงนอนเล็กน้อยก็เลยจะมาชงกาแฟกับทานขนมที่ซื้อมาเมื่อเช้าค่ะกาแฟช่วงนี้นะคะโนดื่มเป็นของ UCC อันนี้นะคะจะมีกาแฟของหลากหลายภูมิภาคเลยนะคะวันนี้โนจะเลือกทานเป็นของเมืองซัปโปโรนะคะที่อยู่ภูมิภาคฮอกไกโดค่ะเพราะว่าอากาศหนาวๆหิมะหิมะแบบนี้รู้สึกว่าน่าจะเข้ากันดีนะคะ นี่ก็จะเป็นฟิลเตอร์แบบนี้นะคะเราก็แค่พับตรง กระดาษแข็งตรงนี้ค่ะสองริมฝั่งตรงนี้นะคะแล้วก็เสียบเข้าไปที่ถ้วยกาแฟได้เลยถือว่าเป็นการดื่มกาแฟที่ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ และนี่คือโฉมหน้าของขนมที่โนแอบซื้อมาจากเซเว่นเมื่อเช้านะคะก็จะเป็นแอปเปิลกับครีมชีสนะคะซึ่งอยู่ในหนังหรือว่าซีรีส์ญี่ปุ่นที่ชื่อเรื่องว่ารับรักอุ่นๆอีกสักนิดไหมคะนะคะโอ้ยคืออร่อยฟินมากๆเลยนะคะเข้ากับกาแฟดำสุดๆเลยค่ะ บ่ายสามครึ่งนะคะโนกับเจ้าโซระก็เลยมาเดินเล่นรอบเย็นนะคะก็จริงๆแล้วแอบเร็วไปนิดนึงนะคะแต่ว่าช่วงนี้พระอาทิตย์ตกดินแบบเร็วมากๆนะคะแล้วก็เมื่อวันก่อนค่ะแถวบ้านมีข่าวว่ามีชายวัยประมาณ60หรือ70เนี่ยแหละค่ะคือแบบว่าถือแท่งเหล็กนะคะแล้วก็เหมือนกับจะเข้าไปทำร้ายร่างกายของเด็กม.ปลายนะคะโนก็เลยแอบกลัวๆกับการเดินเล่นตอนกลางคืนแบบมืดๆอะไรแบบนี้ค่ะ
ソラ。ソラ楽しい？おいで。おいで、ソラこっ
ก็เลยพาเจ้าโซระมาเดินเล่นตอนที่ยังพอจะเห็นแสงสว่างบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอโชเฮกลับมาพาไปเดินเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ
นี่นะคะ ไปเดินเล่นมาเสร็จแล้ว สภาพแบบว่า ไม่ไหวเลยนะคะ <laughs> そらお利口だね。ちょっと待ってね。
หากใครมาเที่ยวแถวภูมิภาคโทโฮกุนะคะ ช่วงหิมะแบบนี้แล้วก็เช่ารถก็อย่าลืมนำตัวเนี่ยค่ะ หน้าปัดข้างหน้ารถนะคะ ตั้งเอาไว้ด้วยไม่อย่างนั้นพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าคือแบบมันจะแข็งกระโปกแล้วก็อาจจะมีโอกาสเสียได้นะคะ แล้วก็ตอนตื่นเช้าหรือว่าตอนที่จะออกไปไหนอะค่ะ ก็จะต้อง ปัดหิมะนะคะ ออกจากหน้ารถให้ดีก่อนนะคะ
นี่ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ดูหนังเสร็จแล้วเป็นยังไงคะโชเฮ
ไม่กลัวแล้ว
นี่เดี๋ยวให้ดู หิมะค่ะ <laughs> หนาวมาก
ช่วงฤดูร้อนนะคะ วันก่อนจำได้ว่าแอบบ่นในคลิปว่าเสียเวลานะคะ ในการที่จะเก็บรถนะคะ หรือว่าจะออกไปไหนแต่ละครั้งนะคะ แต่ตอนนี้เราก็รู้คุณค่าของมันช่วงฤดูหนาวแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะกันรถจากหิมะนะคะทำให้ตอนเช้าเนี่ยเราไม่ต้อง โกยหิมะออกจากรถนั่นเองค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับท่านที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงคำศัพท์กันค่ะ 冬冬ฤดูหนาว 雪雪หิมะ 雪吊り雪吊りเชือกกันหิมะ 雪かき雪かきโกยหิมะ 神社神社ศาลเจ้า皆さん頑張ってくださいね。バイバイ。